สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูข้าวผัดทะเลกันครับ ข้าวผัดหอมๆ ผัดยังไงให้ข้าวผัดของเราไม่แฉะ ทำตามได้ง่ายๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับ วัตถุดิบของเราวันนี้ก็จะมีกุ้งแล้วก็ปลาหมึกครับ ก็หั่นล้างเตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วตามด้วยแครอทหั่นเต๋าแล้วก็หอมหัวใหญ่หั่นเต๋า กระเทียมสับครับ อ่า กระเทียมสับก็ใช้ประมาณครึ่งครึ่งหัวนะครับ แล้วก็ตามด้วย ไข่ไก่อยู่ที่สามฟองนะครับ แล้วก็มีหอมนะครับ อันนี้จะเป็นต้นหอมหั่นซอย อ่า ซอยไว้แบบนี้เลย ขั้นตอนต่อไปเราไปตั้งกระทะ เราจะมาลวกกุ้งกับปลาหมึกก่อนครับ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ ทำไมเราถึงต้องลวกกุ้งกับปลาหมึกก่อน กุ้งกับปลาหมึกเนี่ยเวลาเรานำไปผัดกับกระเทียมเลยอ่ะ มันจะคายเป็นคายคายน้ำออกมาจากตัวกุ้งกับปลาหมึกเนาะ ให้เราลวกก่อนนะครับ อ่า มันก็จะทำให้ข้าวผัดของเราไม่แฉะนะครับ น้ำมันก็จะไม่ออกมาเวลาเราไปเอาไปผัดนะครับ ลวกจนกุ้งปลาหมึกสุกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักใส่กระชอนให้สะเด็ดน้ำไว้ก่อนครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาเจียวกระเทียมให้เหลืองหอมเลยนะครับ อ่า กระเทียมที่เราสับไว้ใส่ลงไปครับ ระดับไฟใช้เป็นระดับไฟอ่อนค่อนไปกลางนะครับ อ่า เจียวกระเทียมจนเหลืองหอมดันกระเทียมไว้ข้างๆแบบนี้ครับ แล้วก็ตอกไข่ลงไปนะครับ เราจะใช้ไข่ไก่อยู่ที่สามฟองนะครับ วันนี้ ตอกไข่ลงไปสามฟองเสร็จเรียบร้อยใช้ตะหลิวเนี่ยตีไข่ให้แตกครับ ให้มันมีความสีขาวสีแดงปนๆอยู่ด้วยกันนะครับ แบบนี้เลย จากนั้นรอไข่เซตตัว เดี๋ยวพอไข่มันเริ่มสุกได้ที่แล้วนะครับ ก็ใส่เป็นข้าวลงไป จากนั้นก็ใช้ตะหลิวเนี่ยกดลงนะครับ ให้ไข่กับข้าวเนี่ยมีความแบบคลุกเคล้าไปด้วยกันนะครับ นี่เลยมันก็จะได้สีเหลืองสวยแบบนี้ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียม แครอทหั่นเต๋านะครับ แล้วก็หอมใหญ่หั่นเต๋านะครับใส่ลงไป นี่เลย ผัดคลุกเคล้ากันอีกสักเล็กน้อยครับ ใส่แครอทเข้าไปก็จะทำให้สีสันดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราเริ่มปรุงรสชาติกันได้เลย ข้าวผัดนะครับอ่าปรุงอ่าไม่ต้องปรุงเยอะมากนะครับ ก็จะมีซอสปรุงรสซีอิ๊วขาว อ่าแล้วก็น้ำตาลทราย ผงปรุงรสสักเล็กน้อยนะครับ เราจะไม่ใส่ซอสหอยนะครับ เดี๋ยวข้าวเราจะแฉะไป น้ำตาลทรายก็เหยาะลงไปสักเล็กน้อยครับ ปรุงนิดเดียวก็อร่อยแล้วนะครับข้าวผัดมันก็จะมีความหอมไข่นะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นซีอิ๊วสักเล็กน้อยนะครับเพิ่มผงปรุงรสไปเพื่อทำให้ ข้าวผัดของเราเนี่ย หอมอร่อยนะครับมีความแบบรสชาติดีนะครับ ผัดจนข้าวของเราเนี่ยแห้งดีเลยนะครับเพื่อนๆ จากนั้นก็ใส่เป็นกุ้งปลาหมึกที่เราลวกไว้ครับผัดคลุกเคล้าสักเล็กน้อย นะครับ กลิ่นหอมมากเพื่อนๆ เวลาข้าวผัดกับปลาหมึกนี่แบบ อร่อยนะครับเพื่อนๆ ผมว่า ข้าวผัดกับปลาหมึกเนี่ยเข้ากันได้ดีมากๆเลยนะ จากนั้นก็ใส่เป็นต้นหอมหั่นซอยลงไปครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าใครอยากผัดคลุกเคล้าอีกสักนิดหนึ่งก็ได้เลยครับเพื่อนๆ อ่าใส่ลงไปให้หมดเลยนะที่เราเตรียมไว้นะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูข้าวผัดทะเลง่ายๆของเรา กลิ่นหอมมากๆเพื่อนๆนะครับ กุ้งกับปลาหมึกเนี่ยเข้ากับข้าวผัดได้ดีมากๆเลย ก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับ แล้วถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ